พบกับผมช่อง Easy Teach Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาวิดีโอจาก YouTube มาแทรกลงใน PowerPoint นะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นไปเสนอนะครับผม ก็เบื้องต้นง่ายๆ เราก็เข้า PowerPoint แล้วครับ พอเราเข้า PowerPoint ปุ๊บ เราก็ให้ไปตรงนี้นะครับ ตรงแทรกครับผม แล้วก็ให้เลือกตรงวิดีโอนี่ครับ แล้วก็ให้เลือกวิดีโอแบบออนไลน์นะครับผม โปรแกรมมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ URL ของวิดีโอ จากนั้นเราก็ไปหาลิงก์ของ YouTube หรือลิงก์ของวิดีโอที่เราต้องการจะนำมาใส่ใน PowerPoint นะครับ ผมก็เนี่ยครับผมมาแล้ว Copy นะครับผม Copy link แล้วก็เอามาวางใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแทรกครับ รอสักครู่ครับผม พอเรากดแทรกปุ๊บ ก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับผม ก็ขยับขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เราลองมากดเล่นดูก็ได้ครับผม หรือเราจะนำเสนอก็ได้เหมือนกันนะครับ
จะมาแนะ
นะครับ เดี๋ยวผมจะกด Present ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้เหมือนกันนะครับผม วิธีนี้จะสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องปิดหน้าต่าง PowerPoint เพื่อที่จะไปเปิด YouTube นะครับ ซึ่งมันอาจจะดูหลายขั้นตอนและยุ่งยากนิดนึงนะครับ เราก็ทำการนำวิดีโอจาก YouTube มาใส่ใน PowerPoint ได้เลยนะครับ ข้อควรทราบก็มีนิดเดียวครับ การที่เราจะนำเสนอนั้น คอมพิวเตอร์ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผม ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ